สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องคุณภูสิงห์ Channel วันนี้เราจะมาไต้อะไรเขียด
แนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อน อันนี้ใครครับ
ผมชื่อเด็กชายนันคุณถุลวรชื่อเล่นชื่อน้องคุณครับ
อ่า คนนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรปรมินีนะครับครับพี่ก้าครับ
อ่า โอเค วันนี้จะไปทำอะไรครับพี่ก้า
หาเขียดครับ
อ่า ถ้าหาเขียด
นี่นี่ไง
พร้อมแล้วเปิดไฟเลยครับ มา มันจะอยู่ยังไงครับ
อยู่ อยู่ตรงหญ้า
อยู่ตามหญ้า
นี่นี่นี่เจอแล้วตัวหนึ่ง
อ่า ไหนครับ ว้าว อ่า เอาไปใส่ขวดกับพี่ก้า
ก้าเจอแล้วตัวหนึ่ง
ไป อ่า ไปดูซิมันจะอยู่ยังไง
ขนาดมันไม่เข้าหัวเลย มันไม่เข้าหัวเลยพอเจอใช่ป่ะ พี่ก็ขวดมาขวดมาขวดมา
เขียนโมหน่อย
กินได้ปะ
กินได้อันนี้เขียนโมหน่อยเนี่ยจับดีๆนะ
ตัวมันเริ่มเลยอะ
หาโชว์ดิ
เออเออแกะพี่มามามาขวดขวดขวด
ไหนมาครับ
โอ้ยน้ำกุ้นหยิบเอาสบดูหยิบเอาเลยบ่
เดี๋ยวได้เลย
ได้อิหยังละเมื่อกินน่ะอืมนี่บ่บักม่วงม่วงอัน
อุ้ยเต็มกระจกเลย
โอ้โอ้มันจะเข้าประตูกินได้นะนะนะอ้าว
ยืนตรงกับรถธงชาติ